ทรายนี่มันละเอียดมากเลย สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour ครับตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานเขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายผมได้อยู่กับ คุณต้อยนะฮะ หลังจากที่ หมู่เฮานะฮะทีมงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายแล้วก็ บุงป่าเจ้าบ้าน ได้ ทำการสอบทานประวัติหนองเล็งซ้ายมาหลายรอบแล้วนะฮะโดยเฉพาะ กลุ่มของ ป่ออย่างก็ป่อ
ปลรถปลเหลา
เหลา จำชื่อปลเหลามาได้ ปลเหลานะฮะเปิ้นก็ได้ให้ข้อมูลของเขาในเรื่องของการ ชำระประวัติหนองเล็งซ้ายหลายจุดเลยแล้วก็จุดสำคัญเลยนั่นก็คือจุดที่เป็นก๊กเก้าของชื่อของหนองเล็งซ้ายว่ามันมีตีมาตีไปจะได้นะฮะซึ่งวันนี้ผมบังเอิญนะครับมา สำรวจดูการขุดลอกหนองเล็งซ้ายในเฟสที่4นะฮะบริเวณที่เป็น ของกักเก็บน้ำในการทำประปาระหว่าง ควนหนองเล็งซ้ายครับเขตห้ามล่าก็ได้พบครับพื้นที่ที่เป็นจั่นดินที่มีทราย จำนวนเยอะนะซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่อันปะเหลากับหมู่ป่าชาวบ้านเปิ้นเคยบอกหมู่เฮาไว้ว่ามันจะมีจุดเชื่อมทางเดินระหว่างควนหนองเล็งซ้ายมาถึงเขตห้ามล่าในปัจจุบันนี้นะฮะเดิมทีเนี่ย มันจะเป็นสองส่วนคือสันจกปกกับดอนแม่ไม้แล้วก็เลงซ้ายจะเป็นทางเดินตีประกอบด้วยซ้ายจำนวนเยอะเป็นสันดอนตีอันสามารถเดินข้ามน้ำมาได้ มีอยู่จุดหนึ่ง และก็จุดนี้ครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจุดที่ ปะเหลาเป็นอ้วยนะครับเนาะคุณต้อยเนาะ
ซึ่งเป็นที่เปิ้นบอกกล่าวได้ในที่เขาได้สำรวจแต่ละจุดสำคัญของหนองเล็งทรายเนาะทีนี้ที่เปิ้นบอกว่าเป็น
ครับ ครับ
เล็งทราย
ครับ
ที่เอาไว้ สำหรับ แต่ก่อนเปิ้นเอาเดินข้ามไปข้ามมาเนาะ
ใจสัญจรเดิน
ใจสัญจร
ครับ
เพื่อที่จะไปแอบไปหาปลาพ่องไป เดินข้ามไปหากันพ่องหรือว่าทำภารกิจต่างๆก็คิดว่าน่าจะเป็น
ครับ
หลักฐานที่ดีเนาะที่เราได้เก็บหลักฐานมาเพื่อที่จะทำข้อมูลของหนองเล็งทรายต่อไป
ครับ ครับผมเพราะว่าหลังจากนี้นะเราได้ข้อมูลมาจากหมู่ป่าเจ้าบ้านแล้วนะเขาก็จะพยายามตรวจทานให้มันละเอียดโดยการเทียบเคียงกับสถานที่จริงด้วยว่ามีจุดไหนที่อันมีหลักฐาน ระบุได้ว่าเป็นจุดที่เปิ้นบอก แต่พ่องนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเขาอาจจะมีการเก็บข้อมูลเอาไว้สำหรับ เล่าต่อบอกต่อให้กับนักท่องเที่ยวมาที่มาศึกษาหนองเล็งทรายของเขาตัวนะครับผม ซึ่งตอนนี้ครับจุดที่เฮาปะนี่เป็นจุดที่มีทรายหนักที่สุดนะฮะ แล้วก็สภาพดินจะเป็นลักษณะนี้เลยครับนี่ เป็นดินป่นทรายนะครับ โอ้แข็งค่อนข้างแข็งนะครับนี่ครับ นี่ครับถ้า ดูเผินๆแล้วมันก็เป็นดินที่แข็งอยู่เนาะ เนี่ย แต่ถ้าเรามาดูดินเปียกครับนี่ครับ จะเห็นครับมันจะเป็นลักษณะของดินที่ผสมกับทรายละเอียดนะครับ นี่ครับ
จากการคาดเดาเนาะ
ครับ
ที่เขาได้พลิกดินขึ้นมา
ครับ
จากการขุดลอกเนี่ยเป็นระยะประมาณกี่เมตรดี
ครับ อู้
3-5 เมตรได้เนาะ
3-5 เมตรครับ
ที่เขามา กลับดินแล้วขึ้นมาเนี่ยเพื่อ และเจอทรายเนี่ยก็น่าจะประมาณ 3-5 เมตรจากการประมาณการ
ครับ ครับ
จากของดิน แล้วก็ ความลึกของตี เครื่องจักรได้ขุดลอกลงไปเนาะ
ก็ประมาณเกือบ5 เมตรครับ ก็บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าจุดนี้ไม่มีการขุดหลอกลวงหน้าไปแล้วหนึ่งครั้งนั่นคือ จากเดิมทีเนี่ยมันเป็นสันดอนสันทรายนะฮะแล้วก็ขุดเป็นแหล่งน้ำของประปาแบบนี้ครับ นี่ครับซึ่งมันจะเป็นส่วนที่โดนขุดไปเมินแล้วนะซึ่งเขาหาจุดบ่ได้มีการบันทึกไว้ว่ามันอยู่จุดไหน และก็ในการขุดลอกเฟสที่ 4ครั้งนี้คือ ขุด เอาดินจากปื้นขึ้นมาแหมลึกไปประมาณแหม 2-3 เมตรจากเดิมลึกประมาณเกือบ5 เมตรแล้วนะฮะ ซึ่งดินที่ขุดขึ้นมาก็เป็นดินที่อยู่ปื้นน้ำ ในระดับประมาณ5 เมตรอัพแน่นอนครับ ซึ่งมันก็จะเป็น ข้อพิสูจน์ได้ครับว่าจุดนี้ ปื้นน้ำปื้นดินมันเป็นทรายที่ทับถมกันมาเมินนะฮะแล้วก็มีการขุดเอาขึ้นมามันก็จะโผล่ให้เราเห็นสภาพว่ามันเป็นทรายแต้ๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นหลักฐานข้อพิสูจน์ชัดเจนได้เลยว่าจุดนี้เป็นแหล่งทรายแน่นอนนะครับน้องต้อยเนาะ
เจ้า ก็ ถ้าถามว่า 100% ก็
ครับ
เฮาก็ยืนยันบ่ได้เนาะแต่ความเป็นไปได้ก็มีสูงค่ะ แล้วก็หวังว่าคงจะเป็น แนวทางในการทำข้อมูล
ครับ
ที่เรามีกำลังใจแล้วก็ยังเรามีกำลังใจในการทำจุดอื่นๆต่อไปแหม
เป็นจุดเริ่มต้นละ
เป็นจุดเริ่มต้น
คือเขาบอกฮู้จะเริ่มจากตรงไหนก็ได้จุดนี้เป็นจุดเลยนะครับ
เอาเดี๋ยวนี้
ก็ถือว่าเป็น ข้อมูลที่เขาได้มาเป็นสำคัญมากๆเลยนะครับผมมีหลักฐานยืนยันได้ว่าจุดนี้นะครับมีทรายแน่นอน 100% แต่จะเป็นจุดที่เป็นเรียกว่าเล็งทรายหรือเปล่านั่นก็ อยู่ที่ ดุลพินิจของแต่ละคนตัวแต่ผมมั่นใจว่า จุดนี้เป็นจุดที่มีทรายมากที่สุดแล้วก็จากคำบอกเล่าน่าจะเป็นจุดที่นี่ครับ เชื่อมต่อ ระหว่าง สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายในปัจจุบันแล้วก็เชื่อมไปยังครัวหนองเล็งทรายในปัจจุบันซึ่งจุดฝั่งนู่น หมู่ปอเหล่าเปิ้นบอกว่าเป็นสันจกปก
สันจกปก
ครับ
แล้วก็เลงปูโล
เล็งปุโล
แล้วก็บวกหัวเท่า
บงหัวเท้า
ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอนแม่ไม้
ดันไม้ครับแล้วก็บริเวณที่ขุดน้ำนี่เดิมที่เป็นเล้งเงา
เลงยาว
ครับแล้วก็ฝั่งนี่
เลงซ้าย
เล้งหลวงนะครับ แล้วก็มันจะมีบริเวณที่เรียกว่าเล้งข้างโก้งครับ
เลงข้างก้งจะอยู่ค่ะ
อยู่ฝั่งนู่น
ทางวันออก
ครับจุดมูนี้เดี๋ยวเขาจะไปเช็คกัน
เช็คกรรมแต่ตอนนี้เนี่ย
ครับ สันนิษฐานว่า
สันนิษฐานว่าเป็นเลงซ้าย
เล็งซ้ายนะ เดี๋ยวผมจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมจะหา โอกาสไปฝั่งนู่นเพื่อไปสำรวจว่าตัดใดที่มันเป็น จุดที่มีซ้ายนัก เพื่อที่จะดูว่าเชื่อมจากจุดนี้ไปจุดนู่นเนี่ยมันมีลักษณะเฉหรือตรง
เชื่อมโยงกันก็
อันนี้เขาได้จุดฟังของเขตห้ามล่าแล้วนะครับโอ้นี่ถือว่าเป็นข้อมูลที่นี่ฮะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะว่าต่อไปนะฮะถ้าใครอู้ถึง ตีมาตีไปของหนองเล็งซ้ายว่ามันมีตีมาตีไปจะได้เขามีหลักฐานแล้ว ว่า
อย่างน้อยก็มีไส้ให้เห็น
มีซ้ายให้เห็นครับแล้วก็เป็นจันดินซ้ายที่สามารถ ใจสัญจรได้ในเวลาที่น้ำลด เนี่ยสังเกตว่าดินที่ขุดมานะฮะตีมากองด้านข้างนี่ จุดนี้จะเป็นจุดที่มีทรายหนักที่สุดครับ แล้วก็ จากจุดนี้ไปทางซ้ายมือผมเนี่ย ดินผสมทรายก็จะเริ่มน้อยลงไปตามลำดับครับแล้วก็ไปใกล้ถนนปุ้นก็จะทรายจะบ่ค่อยมีละจะเป็นดินส่วนใหญ่นะฮะ ส่วนฝั่งนี้ครับก็เหมือนกันครับจากจุดที่ผมยืนนะฮะ สังเกตสีของดินครับมันจะเป็นสีออกสีขาวๆน้ำตาลน้ำตาลปนทรายดินปนทรายครับ แล้วก็มองไปไกลๆปุ้นก็เริ่มจะเป็นดินมากขึ้น นะซึ่ง มันจะบ่งบอกให้เรารู้ว่าบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณสันทรายที่ผสมกับดิน ฝังอยู่ปื้นของ หนองเลยนะฮะและด้านบนนี่จะเป็นนะฮะสังเกตว่าทรายจะมีความหยาบมากขึ้นครับเนี่ย เป็นทรายหยาบครับ เนี่ย ทรายหยาบ เนี่ยทรายจริงๆเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ จุดนี้ แต่ว่านะครับผมที่ผมได้มาเจอครับเพราะว่าผมมี ความแปลกใจอยู่นิดนึงครับแต่ว่าผมได้ลงสำรวจความลึกของน้ำนะผมได้เดิน ในน้ำ ในห้องนี้นะฮะที่ขุดไว้เพื่อที่สำรวจว่าจะมีจุดไหนพอจะปลูกบัวครับอันต้นไข่เขาได้พ่องนะฮะแล้วผมก็ได้มาลงจุดนี้ ตอนแรกผมคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นขี้โคลนนักนะเพราะว่าผมเดินลงไปเนี่ย โคลนเนี่ยจะ ลึกถึงขานี่นะครับ คือเหมือนโดนโคลนดูดนะฮะ ผมคิดว่าตรงจุดนี้ผมก็ว่าจะเอา ดอกบัวมาลงนะฮะหัวบัว แต่มันมีอยู่จุดเดียวครับจากจุดนี้ถึงบริเวณนี้นะมันจะเป็นความหนืด ของขี้โคลนเนี่ยมันจะแตกต่างจากที่อื่นที่อื่นนี่มันจะสามารถเดินได้ง่ายครับลึกประมาณแค่น่องแต่ถ้าบริเวณนี้มันจะลึกประมาณขาเป็นตะกอน เหลว ซึ่งผมก็ยังบ่ได้คิดว่ามันจะเป็นทรายครับแต่พอมาขึ้นดูสังเกตด้านบน มันจะเป็นทรายครับเพราะฉะนั้นปืนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นทรายเยอะอยู่ครับไอ้บริเวณที่ผมหย่ำลงไปแล้วมันลึกประมาณเกือบเอวนี่แสดงว่ามันคือทรายครับ นี่ฮะ และนี่ก็เป็นเนี่ยลักษณะของดินครับ ดินที่ห่างจันออกมาเนี่ยมันจะเป็นดินเหนียวครับ เนี่ยซึ่งคุณต้อยก็เดินมาสำรวจแล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็น จุดที่มีทรายน้อยลงแต่มันก็มีทรายปนอยู่นะครับ เนี่ยสังเกตจันดิน
หรืออาจจะ หรืออาจจะตอนเฮาขุดอาจจะบ่ลึกก็ได้
อ่าฮะ
มันก็มีอยู่อะ
อืม
ตอนที่เครื่องจักรลงอาจจะลึกบ่ถึง
อืม
หน้าดินทราย
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวก็
นี่
เดี๋ยวต้องไปดูฟังคุณเหมือนกัน
ครับเดี๋ยวฟังปุ้นเดี๋ยวเขาก็จะตามไปดูเหมือนกันว่ามันจะเป็นลักษณะดินประมาณไหนครับ โอเคอันนี้ผมได้จุดเริ่มต้นของ การทำ ชำระ ประวัติ หนองเลงซ้าย น่าจะเป็นซีซั่น2นะครับเนาะ หลังจากซีซั่นแรกเขาได้ข้อมูลจาก ความทรงจำของหมู่ป่าเจ้าบ้าน แล้วก็มีการ บันทึกนะฮะบันทึกเป็นข้อมูลโดย ปอเชิดเอกปอเชิดใช้ มันก็ เลิศใช้
ยอดชาย
ปอยอดใช้ <laughs> ตอนนี้ผมขออภัยปอยอดใช้นะครับปอยอดใช้ปอเหลานะฮะคือเขาอาจจะทิ้ง การตรวจทานประวัติสอบทานประวัติเมินไปหน่อยนะฮะ แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มทำให้จะเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นละหลังจากที่เขาได้ข้อมูลจากกลุ่ม ปอเหลานะฮะปอยอดใช้แล้วก็ทีมป่าเจ้าบ้านแล้วก็คุณต้อยก็ลงบันทึกเป็น ไฟล์เป็น คอมพิวเตอร์เป็นลงแผนที่ และก็ตอนนี้เขากำลังจะมาเช็ค สถานที่ที่เขาได้ข้อมูลมาคือมันมีหลักฐานอ้างอิงได้ว่ามันมีตีมาตีไปแต่ก็จุดนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ คำว่าเล็งซ้ายครับเดี๋ยวจะได้ ก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับ ในการสอบทานประวัติหนองเล็งซ้ายของเขตธรรมราชปานหนองเล็งซ้ายกลุ่มปัจจุบันแล้วก็ของผม G.Folk ที่มาช่วยกันเก็บข้อมูลในวันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ